สวัสดีค่ะ ดิฉันมริซอนเนตรวงศ์จาก UFX Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับ1ใน 3 ของโลก สำหรับเช้านี้ดิฉันจะขอนำเสนอการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทองคำประจำวันอังคารที่ 13 สิงหาคม 2556 ค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับเพิ่มขึ้น 22.31 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,313 ถึง 1,343 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาเพิ่มขึ้นเนื่องจากความต้องการใช้ทองคำของประเทศจีนเพิ่มสูงขึ้น เมื่อสมาคมค้าทองคำจีนระบุว่าจีนใช้ทองคำ 706 ตันในช่วงครึ่งปีแรก โดยเพิ่มขึ้น 54% ของตัวเลขการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ และกองทุน ETF เริ่มกลับมาซื้อทองคำอีกครั้ง ส่วนกองทุน SPDR ซื้อทองคำเพิ่มขึ้น 2 ตันในวันศุกร์นี้ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นติดต่อกัน 4 วันทำการ จากการประกาศตัวเลขการค้าของจีนที่ออกมาดีเกินคาดค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้คาดว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวระหว่าง 1,300 ถึง 1,360 เหรียญสหรัฐค่ะ มีแนวรับบริเวณ 1,315 1,300 เหรียญสหรัฐเช่นกันค่ะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,350 1,360 เหรียญสหรัฐค่ะ โดยมีปัจจัยที่มีผลกระทบจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ การซื้อขายทองคำของกองทุน SPDR และอุปทานทองคำที่ดึงตัวขึ้นค่ะ สำหรับแนวโน้มของตลาดทองคำวันนี้ ราคาทองคำปิดตัวที่ 1,336.31 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ มีความเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,313 1,343 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันค่ะ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาเคลื่อนไหวบริเวณ 1,332 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ คาดว่าวันนี้มีแนวต้านบริเวณ 1,345 1,350 และแนวรับ 1,320 1,315 เหรียญสหรัฐเช่นกันค่ะ หากท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดตลาดหลักทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญของโลก ศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufxmarket.com/th ค่ะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการเทรดทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ